สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับ วันนี้เราติดตั้งที่ บ้านเติมฝันครับ สันพระเนตรครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ บ้านคุณจอร์นนะครับ นี่ครับวันนี้เราติดตั้งชุด โซลาร์เซลล์ on grid ยี่ห้อ PSI ครับครบเซตเลยนะครับวันนี้เราติดตั้งชุด ห้า เค ดับเบิลยู ครับ ห้า กิโลวัตต์นะครับ ไฟหนึ่งเฟสนะครับชุดนี้ติดตั้งแผงโซลาร์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ bifacial ครับรับแสงสองด้านครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับต่อเดือนครับเหมาะสำหรับเปิดแอร์ตอนกลางวันครับ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ครับใช้ไฟรวมกันได้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน วัตต์นะครับ ช่วงเวลาที่พีคนะครับ นะครับวันนี้เป็นหลังคา ซี แพ็ค ครับ ถ้าหลังคา ซี แพ็ค นะครับองศาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาครับ ก็จะสูงชันครับ ขั้นตอนแรกครับบนหลังคา ซี แพ็ค ครับเราต้องเปิดแผ่นหลังคาครับ นะครับทำการเปิดแผ่นหลังคาเสร็จแล้วเราก็จะทำการตัดแต่งเจียครับ ใต้แผ่นหลังคานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะใส่ตัว loop clamp ครับ อุปกรณ์ mounting พี เอส ไอ ครับ เนี่ยตัว loop clamp ครับ จะยึดกับตัวแปรครับเนี่ยตัวนี้ครับตัวแปรครับ ขั้นตอนแรกครับเปิดหลังคาเสร็จแล้วก็นำมาตัดแต่งเจียครับ นี่ครับ ตัดแต่งเจียครับหนึ่งข้างนะครับข้างที่จะยึดกับตัว loop clamp นะครับฝั่งนี้ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นหลังคาครับลงไปวางครับ ตรงที่เรายึด loop clamp ไว้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัว loop clamp ครับตัวยึดจับนี่ครับ จะเอายึดกับตัวแปรนะครับแปรหลังคานะครับใส่ ลงไป แบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ยึดน็อตครับ นี่ครับตัว loop clamp ก็จะบีบนะครับบีบกับตัวแปรนะครับไม่มีหลุดแน่นอนครับตรงนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียไว้นะครับลงมาปิดทับครับ นี่ครับหลังคาก็จะเหมือนเดิมครับไม่มีโก่งลอยขึ้นมาครับ ตัว loop clamp ก็จะอยู่ใต้แผงนะครับเอ่ออยู่ใต้หลังคานะครับนี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกตำแหน่งครับ ที่เรา วัดระยะไว้แล้วนะครับที่จะยึดตัว loop clamp ครับ นี่ครับกำลังจะทำการตัดแต่งเจียแล้วก็ยึดตัว loop clamp นะครับ เราทำงานกันเป็นทีมนะครับ แบ่งหน้าที่กันครับ รับผิดชอบครับ นี่ครับแล้วก็ยึด loop clamp ลงไปครับ นี่ครับทุกตำแหน่งครับเช็คชัวร์ครับแน่นหนาครับเสร็จแล้วดึงแผ่นหลังคาลงมาปิดครับ นี่ครับ หลังคาก็ ทรงเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีโก่งขึ้นมา นี่ครับตอนนี้ครับ ทำการยึดลูปแคมนะครับแถวข้างล่างครับ เสร็จไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังทำการยึดลูปแคมแถวข้างบนครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยึดลูปแคมครับแน่นหนาครับ เช็คชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับจะมีตัวแปรครับวิ่งยาวครับตัวนี้ก็ลูปแคมก็จะเอาไว้หนีบครับ นี่ครับ นี่เสร็จแล้วใส่เข้าไปก็จะหนีบแบบนี้ครับนี่ครับ รับรองครับไม่มีหลุดครับ ไม่มีน้ำเข้าแน่นอนครับ นี่ครับแผ่นหลังคาครับที่เราเปิดครับ ก็แผ่นหลังคานะครับที่ปกติเนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมครับมุงหลังคา ไว้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ครับ ใส่ลูปแคมนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับยึดลูปแคมนะครับบนหลังคา ซีแพค ครับ นี่ครับบนนี้อีกหนึ่งแผ่นนะครับแถวนี้ได้เก้านะครับเก้าแผ่น ตรงที่ช่องที่เปิดไว้จะไว้เดินสายนะครับ นี่ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการ ติดตั้งรางเดียวนะครับ ขึ้น รางเดียวมาติดตั้งเพราะว่าจะใช้รางเดียวนะครับในการ วางแผงโซลาร์เซลล์ครับ ทุกตัวครับ เช็คชัวร์ครับ แน่นหนาครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับตัวนี้ครับไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ นี่ครับ ใต้หลังคาครับเนี่ยครับ นี่ครับตัวลูปแคมครับจะยึดกับแปรครับนะครับยึดกับแปรครับ ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเดียวนะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวนี้รางเดียวครับนี่ยึดติดกับตัว ลูปแคมครับครับแน่นหนามากนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยครับติดตั้งรางเลี้ยวครับเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ สิบแผงครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเดินท่อนะครับ เดินท่อเหล็กครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ
เดี๋ยวที่เราคมไหม
นี่ครับ
ก็ให้
จะเดิน
ขอสักเส้นนะ
ใต้หลังคาครับ บนฝ้าเพดานนะครับนี่ครับ
มันฮักคุมเข้าไปข้างใน
กำลังทำการเดินท่อครับ นี่ครับ
ปล่อย
นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ตังเอามาให้เลย
นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ นะครับเดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ
เดี๋ยวไม่พูดของ
นี่ครับเดินท่อเหล็กนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการ วัดระยะสายนะครับแล้วก็ สอดสายเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับ วันนี้เราติดตั้งสองสตริงนะครับสาย พี วี ที่เราใช้ครับเป็นสาย เบอร์สี่ square mil นะครับ สีแดงสองเส้นสีดำสองเส้นนะครับแล้วก็มีสายกาวนะครับสายทองแดงเบอร์สิบครับหนึ่งเส้นครับ สายชุดนี้ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับวันนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งสตริงห้าแผงนะครับก็ประมาณสองร้อยห้าสิบโวลต์ครับ สบายมากครับ สายยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับ เนี่ยครับตอนนี้กำลังทำการร้อยสายลงไปครับที่ห้องควบคุมนะครับ ตรงช่วงโค้งช่วงงอครับเราใส่เป็นฟิกเหล็กกันน้ำนะครับ นี่ครับตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ สายนะครับจะออกมาที่ตรงตำแหน่งที่เราจะ เชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเพื่อเชื่อมต่อชุดสายโซลาร์เซลล์เข้ากับแผงโซล่าร์นะครับ
ให้อย่างมันรุดลง
ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ ต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ ย้ำหัวให้แน่นครับนี่ครับ ขั้วบวก
ถ้าก็มัดใหม่
ขั้วลบนะครับหัวตัวผู้ พินจะรูใหญ่หน่อยนะครับนี่เสร็จแล้วหัวจะมีเดือยครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ ดันเข้าไปครับเสร็จแล้วจะดึงไม่ออกครับเช็คชัวร์ครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ ล็อกท้ายครับ
เนี่ย การค้ำเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ หัวตัวผู้ครับใส่ขั้วลบครับนี่ครับตัวผู้จะมีเดือยครับ เสร็จแล้วอีกฝั่งนึงครับก็จะเป็นขั้วบวกครับ ครับฝั่งนี้ขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียครับนี่ครับ พินขั้วลบ พินตัวเมียครับจะเล็กครับนี่อันนี้ขั้วบวกครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปให้สุดครับ เช็ดครับนี่ดึงไม่ออกครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ
โอ้โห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 โต๊ะเนี่ยโต๊ะเนี่ย โต๊ะจะโต๊ะ
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเข้าหัว ซี โฟร์ นะครับนี่ครับฝั่งนี้ขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียครับนี่ครับตัวเมียจะไม่มีเดือยครับ นี่ครับเราจะทำการเข้าหัว ซี โฟร์ ทั้งสอง string เลยนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับ Bifacial ครับรับแสงสองด้านนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับนี่ครับแรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับ โอ้สี่สิบเก้า โวลต์นะครับนี่ครับด้านหลังนะครับตรงนี้ครับนี่ครับอันนี้ด้านหน้าครับ นี่ครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมด สิบแผงนะครับ นี่ครับ แผงได้รับสลากเบอร์ห้าครับนี่ครับจากกฟผ.ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แผงยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับนี่ครับตอนนี้กำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแผงนะครับ
พูดไงไปพูดไง
ตอนนี้ครับพร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ นี่ครับแผงที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ไปไหนนะ คือไหนวะ
นี่ครับแผ่นที่หนึ่งครับ ตัวนี้ตัว N-clamp ครับ นี่ครับตัวยึดจบของแผงครับ นี่ครับจะยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับอุปกรณ์ mounting พี เอส ไอ ครับจะมีหมุดเล็กๆครับนี่ครับไว้อยากลงที่ขอบรางครับ ตัวนี้ก็จะไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับหมุดครับหมุดเล็กๆครับ
ขึ้นหน่อย
นี่ครับมีหมุดเล็กๆครับ
ขึ้นอย่างไร ขึ้นปุ้นกะ ขึ้นแหม ลงหน่อย
ทุกแผ่นครับแล้วก็เล็งแนวครับแนวเชือกครับเราดึงไว้แล้ว
ขึ้นแหม
นี่ครับตัวเอ็นแคมครับจะยึดข้างแผ่นนะครับ นี่ครับ ตรงแล้วครับนี่ครับแนวเชือกครับ เราดึงแนวเชือกให้มันตรงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาจัดเรียงครับ แผ่นที่หนึ่งครับเสร็จไปแล้วครับ
เออยังไง
แผ่นที่สองครับมาแล้วครับ วันนี้ติดตั้งทั้งหมดสิบแผงนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับวันนี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมด ห้าแผงนะครับ นี่ครับห้าแผงหนึ่ง string ครับ ชุดหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับใช้ cable tie ครับรัดให้อยู่ใต้แผงนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับและยืดอายุการใช้งานครับ ชุดหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับจะไม่แตะกับหลังคานะครับ เสร็จแล้วช่วงต่อระหว่างแผงครับ ก็จะใช้ตัวมีดแคมครับนี่ครับตัวมีดแคมครับมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับ
อันนี้อยู่เลย
นี่ครับเอาใส่ตรงช่องว่างครับระหว่างแผงครับ
หนึ่งสอง สาม โอเคขึ้นแล้ว
ถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ
มันบอลลงอ่ะ น่าก็จะบักกำแล้ว ลงหน่อย ขึ้นหน่อย อืม
นี่ครับตรงแล้วก็ล็อกเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับสองแผงครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็จะทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ
นั่งงงๆเลย
แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ไม่ต้องรีบครับ งานขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งชุดโซล่านะครับต้องละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับ เน้นความปลอดภัยครับ มาตรฐาน เรียบร้อยแล้วก็สวยงามครับ
ไปมากันให้ไอ้
ถ้าได้มาตรฐานเรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงครับ ถ้าเรียบร้อยความสวยงามก็จะตามมาครับ เรา ขึ้นแผงแต่ละทีครับแล้วก็ต้องใช้คน ช่วยกันเยอะๆครับก็ยิ่งเยอะยิ่งดีครับนี่ครับ ช่วยกันก็จะได้เบาแรงครับ
หนึ่งสองสาม
ทำงานกันเป็นทีมครับตอนนี้ทีมงานช่างดอยครับมีอยู่หนึ่งทีมครับเอา ทำงานกันเป็นทีมแบบนี้ครับ
ตั้งรอบบน
ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ก็จะได้ คืนทุนครับ แล้วก็จะได้กำไรจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับในการลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟนะครับระยะยาวครับชุด on grid เป็นชุดที่แนะนำครับติดตั้งใช้งานง่ายครับดูแลรักษาไม่ยุ่งยากครับผม นี่ครับ แผ่นที่ห้าครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ string ที่หนึ่งครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนนะครับ แผ่นที่หกครับขึ้นมาแล้วครับ
ใส่หัวไฟ มาได้ไล่นะ
แผ่นนี้แผ่นที่เจ็ดครับ
อยู่ละเดี๋ยวเนี่ยเราพอป่วยเขาเดินไหลพี่ข้อไอพี่ข้อสองแผ่นแล้วเด้อ
ฝั่งที่แปดครับ แผ่นที่แปดครับตอนนี้ครับ
มันน่าจะสตริงที่สองแล้วพี่
เนี่ยตอนนี้แผ่นที่แปดแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ
ตั้งล็อก ล็อกบน ขึ้น ฮะล็อก
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแปดแผงครับเหลืออีกสองแผงนะครับตอนนี้ครับ
ไปเลยมาอีกหน่อยอีกหน่อย
ครับแผ่นที่เก้าครับขึ้นมาแล้วครับ
อันนี้เอาแดมเอาแจ็คกะเหลี่ยงเอ้ย
เราปิ๊กบ้านอำนาจไหม
นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ต่ออนุกรมกันครับ รัด cable tie ไว้ใต้แผงนะครับหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ จุดนี้จะไม่โดนแดดโดนฝนนะครับแล้วก็จะไม่แตะกับบนหลังคานะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานครับ แล้วก็เน้นความปลอดภัยครับ
มาแล้วพี่ดีดไปแล้ว
ดีแล้ว ช่วงต่อระหว่างแผงครับ ก็จะมีตัวมิดแคมครับไว้ตัวล็อกครับ ล็อกแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับ
เปลี่ยนสตริงนะ
มัน
นี่ครับ
จะอันนั้นไปขั้วลบ
ไปเดี๋ยวอะไร
เอาเอา
ตัวมิดแคมครับ
ตังอ่ะ
นี่ครับ เล็งแนวครับแนวเชือกครับนี่ครับ
พี่ตังออก
ตรงกันทุกแผ่นครับตอนนี้ครับ
โอ้แผ่นตรงแล้วเนี่ย
นี่ครับเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เก้าแผ่นนะครับแผ่นที่สิบครับอยู่ข้างบนครับตอนนี้ครับ นี่ครับแผ่นที่สิบครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับนี่ครับ วางบนเลยนะครับ
ปีหน้าได้ซื้อซัมซุงเอ้ยได้ซื้อซื้อ ไอโฟนแล้ว
ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับครบทั้งหมดสิบแผงแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการยึดสายกาวนะครับนี่ครับตัวนี้ครับตัวล็อกกาวครับนี่ครับเอาไว้ยึดสายกาวนะครับ ติดตั้งบนรางแบบนี้ครับ วันนี้เราติดตั้งสองสตริงนะครับ นี่ครับ ตัวล็อกกาวครับก็จะล็อกแบบนี้ครับมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้เอาไว้อยากลงที่ขอบรางเหมือนกันนะครับตัวอินแคมตัวนี้อยากลงที่ขอบแผงนะครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลาเราเชื่อมต่อชุดสายกาวครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานแล้วก็ ความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับเนี่ยครับใส่เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้กำลังจะทำการเชื่อมต่อครับ สายกาวที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ นี่ครับสายทองแดงเบอร์สิบอาจจะใหญ่หน่อยนะครับเกินมาตรฐานครับ นี่ครับเพื่อความปลอดภัยครับเวลามีไฟรั่วครับก็จะรั่วลงดินได้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะยึดครับเราต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ ล็อกตัวล็อกกาวเข้าไปครับ นี่ ใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับปอกหินสายทองแดงครับ ก็ล็อกเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการติดตั้งยึดสายกาวนะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับวันนี้งานบนหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับในห้องควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับ เดินท่อเดินรางครับ ชุดนี้ ห้า เค ดับเบิลยู ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นห้องควบคุมนะครับ ตู้ combiner จะติดตรงนี้ครับ ข้างตู้คอน sumer ว่าลูกค้านะครับ นี่ครับอินเวอร์เตอร์ครับ ห้า เค ดับเบิลยู ครับหนึ่งเฟสครับ
หนุ่มสบายมีพัดลมเปิดนะ
นี่ครับตอนนี้ติดตั้งตู้ combiner แล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้กำลังทำการเดินรางไวเวครับลงมาจาก บนฝ้าเพดานนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ครับเราทำการเดินสายนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาแล้วนะครับ ทำการเชื่อมต่อตู้ combiner นะครับกับตู้อินเวอร์เตอร์ เรียบร้อยครับ นี่ครับเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับเสริมกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุม string ที่หนึ่งครับวันนี้เราติดตั้งสอง string นะครับตัวนี้เบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับเสริมกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุม string ที่สองนะครับเราต่อชุดสายกาวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ซี บี โอ ครับเบรกเกอร์ เอ ซี ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับตัวนี้เป็นเสริมกันฟ้า เอ ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่าไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อจากตู้ combiner นะครับเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ชุดนี้ครับ string ที่หนึ่งครับเข้าอินเวอร์เตอร์ครับ string ที่สองครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้ชุด ซี ที กันย้อนครับนี่ครับตัวนี้ สาย เอ ซี ครับเชื่อมต่อ กับการไฟฟ้านะครับขนานไฟฟ้าครับผม ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับการไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เกินนะครับผลิตไฟได้เยอะครับจะไม่มีไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าครับจะผลิตเท่าที่ใช้งานภายในเท่านั้นนะครับนี่ครับ มาตรฐานของการไฟฟ้าครับ ชุดนี้ครับ ห้า เค ดับเบิลยู หนึ่ง เฟสนะครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ พี เอส ไอ นะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับ ได้เรียลไทม์เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการ เดินสายครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ชุดนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ออนกริด ห้า เค ดับเบิลยู ครับ ห้า กิโลวัตต์นะครับ ช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้เราทำการทดสอบระบบเสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ครับเป็นระบบ on grid ยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับวันนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สิบ แผงนะครับแผง ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ขอบคุณคุณจรครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านเติมฝันนะครับบ้านคุณจรครับ สันพระเนตรครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ขอบคุณคุณจรครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับขอบคุณคุณจรครับบ้านเติมฝันครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณมากครับ